ก็แสดงว่าบาตรจีวรเนี่ยเป็นของมีค่าของพระในยุคนั้นครับเขาให้ความสำคัญมากนะแม้แต่การเก็บบาตรเนี่ยเขาเวลาจะเก็บเนี่ยเขาต้องเก็บให้ดี เช็ดให้แห้งเก็บไว้ใต้เตียงต้องเอามือกวาดใต้เตียงดูก่อนว่ามันมีอะไรอยู่ในในนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็โยนไปนะเนี่ย ซุกบาตรเข้าไปใต้เตียงไม่ได้นะวิธีการปฏิบัติต่อบาตรเนี่ย ห้ามใช้บาตรต่างกระโถนใช่ไหม ห้ามเอาเศษอาหารเศษถุงเศษอะไรยัดใส่ในบาตรแล้วหิ้วไปทิ้งถังขยะนี่ก็ระบาตรต่างกระโถน ผมเคยพูดแล้วบาตรเนี่ยถือว่าเป็นหม้อศักดิ์สิทธิ์ของพระ นะ ถ้าเราฟังนิทานที่เคยเล่าให้ฟังอะถ้าฟังนิทานเรื่องหม้อศักดิ์สิทธิ์ที่มีอาหารเต็มทุกวันเนี่ยนี่คือคือของแท้ของจริงอ่ะ บาตรใบนั้นบาตรที่เราถือนะครับเป็นของแท้ของจริงเป็นของศักดิ์สิทธิ์ อ่ะผมใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์เลยนะ ไม่มีอะไรที่มันเต็มทุกวันได้ไม่มีพร่องนะ เช้ามาเต็มเช้ามาเต็มเช้ามาเต็มเนี่ย ท่านว่ามีไหมในโลกนี้แบบนั้นแล้วเต็มแบบไม่มีมูลค่าด้วยนะไม่เสียสักบาทเลยนะ เช้ามาเต็มเช้ามาเต็มเช้ามาเต็ม วันนั้นทนเห็นท่านวิทยวัฒน์บิณฑบาตวันผมโอ้โหยอมรับท่านวิทยวัฒน์เนี่ยศิวลีวัดใหญ่ได้เนี่ย โอ้บิณฑบาตได้เยอะจริงๆนะ นะใช่ใช่หรือเปล่าองค์เดียวหรือเปล่า โอ้โหทำไมเยอะจังบินแถวไหนบอกบางทีจะได้ไปบินมั่ง
ตลาดล่างครับ
ตลาดล่างเหรอ โอ้โห ผมเห็นโอ้โหหิ้วมาไงเดี๋ยวเยอะๆเลย
ต้องจ้างมอไซค์
เขาจ้างมอเตอร์ไซค์มาสองเที่ยวเลยครับจ้างมอเตอร์ไซค์มาเอามาสองเที่ยวเลยครับ
ต้องจ้างมอไซค์ครับ
โอ
วันนั้นกี่วันสองเที่ยว
้
มอเตอร์ไซค์มาให้สองเที่ยวครับ
โอ้ มัน ได้เยอะจังนะโอ้ถ้าได้เยอะแบบนี้ทำไงกันเนี่ยในพระวินัยเราดูซิพระวินัยเราว่าไง บิณฑบาตได้เยอะต้องแบ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
บาทบาทบาทมันมีอยู่กี่ขนาดไปดูครับขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ครับบาทก็มีบาทดินบาทเหล็กครับ นะ
บอดไม้ไม่ใช้
นะบาทไม้ไม่ใช่ครับมีบาทดินกับบาทเหล็กนะถ้าบิณฑบาตนั้นรับเพียงสามบาทสมัยโบราณนะให้รับเพียงสามบาท ถ้าได้เยอะขนาดนั้นต้องแบ่ง ต้องแบ่งท่านวิทยวัฒน์แบ่งให้ใครยัง โอ้ยไม่ใช่ดิแบ่งให้พระดิ อ่าโยมที่หลังนะ เออถวายเดินถวายพระนะวัดนั้นโดยเฉพาะหลวงพ่อหลวงนั้นหลวงตาถวายได้บุญด้วยครับเราใส่บาตรต่อไงพ่อนิมนต์ครับผมขอใส่บาตรด้วยครับ เขาบอกว่ายิ่งใส่ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอดหมดแล้วไม่มีคำพูดที่ของใคร
ของหลวงพ่อสด
หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ แล้วก็หลวงพ่อจรัญเอาไปพูดต่อ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดหมดแล้วไม่มี
ครับ
อ่าฉะนั้นเราได้ใส่บาตรมาแล้วเราใส่บาตรกลางทางเลยหลวงพี่
อ๋อใส่ใส่ใส่บาตรพระได้เลยครับ
ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราถ้าเห็นถ้าเห็นพระองค์แต่ต้องดูเลยนะ
อ่าฮะ
ต้องดูหลวงพ่อเลยนะว่าองค์นี้แอบไปถ่ายไว้กลางทางแล้วบาตรเปล่าเดินมาหรือเปล่า อ่าคืออยู่หน้าวัดเนี่ยเห็นหลวงพ่อเดินมาใช่ไหม หลวงพ่อครับอ่าผมขออนุญาตใส่บาตรครับ หลวงตาครับผมขออนุญาตใส่บาตรครับผมได้เยอะวันนี้ได้มากเลย ผมเหลือใช้เหลือเหลือกินแล้วผมถวายหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อไม่ค่อยมี หลวงพี่ครับหลวงพี่ไม่ค่อยได้บาตรใช่ไหมผมขอใส่บาตร ขออนุญาต พูดดีๆแค่นะ ทีแรกท่านก็จะมองไม่พระไม่เคยใส่บาตรเราเนี่ยก็จะมองหน้า เออเออ อ่าบิณฑบาตโอ้ท่านได้น้อยนะผมผมท่านลาภน้อยพระบางองค์ลาภน้อยจริงๆนะ มันอยู่ที่บุญนะที่ท่านวิทยวัฒน์ในบุญของเขานะ บุญของบางองค์นี้ไม่ได้จริงๆคนใส่บาตรเต็มนะแต่ว่าเดินไปมีใครใส่อ่ะ
จังหวะไม่ดี
เออ
ไม่ตรงจังหวะ
ไม่ใช่จังหวะครับบุญนะ
บุญ
บุญจริงๆบางคนนี่เดินไปเห็นอยู่หน้าจ่อๆอยู่เลยนะ อ้าวพอเห็นเอาละบ้านนี้ต้องได้แน่ๆแหละพอสักพักเนี่ยไม่รู้หลวงตาไปจากไหนแวบไปเอา <laughs> อ่าโฉบไปแล้วเรียบร้อยไปหน้าเห็นจอดมอเตอร์ไซค์คนนี้ต้องได้แน่พอสักพักในหลวงพี่คนไหนแวบไปอีกแล้ว อ้าวเรื่องบุญมันทำไปดูนะเรื่องบุญจริงๆนะครับเนี่ยเรื่องบาตรได้ไม่ได้นะครับ อ่าบุญเยอะจริงๆนะอ้าวนี่เรื่องบาตรครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผ่านนะ